ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเฮียธงลูกทัวร์กิติมศักดิ์ที่เที่ยวกับไกด์กรทุกปีเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็ มาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะบอกได้เลยนะเฮียธงน้ำหรือของกินอะไรต่างๆถ้าเราไปซื้อร้านทั่วๆไปเนี่ยแพง คนเมืองที่เนี่ยเวลาเขาซื้อของกันเนี่ยเขาซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แต่นักท่องเที่ยวไม่ได้บางคนบางกรุ๊ปไม่มีโอกาสที่มาเจอซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องไปซื้อเจอน้ำขวดละ2ยูโร
ไม่รู้
อันนี้ขวดใหญ่เนี่ยขวดละยูโรเองแบบเนี้ยทุกอย่างมันจะถูกคนเมืองเขาซื้อกันที่นี่นะที่ตามที่เที่ยวนะแพงเนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่าง
เนี่ยวายใช่ไหมเนี่ย
ไวน์เนี่ยขวดหนึ่งเนี่ย5ยูโร
ที่สาม ที่เราไปซื้อปีนี่แหละ25
นะ 25เห็นไหมซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นแบบนี้แต่พวกนี้จะเป็น house wine นี่
ต่างกันเลยต่างกันมาเลยนะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลามาเที่ยวนะครับถ้ามีโอกาสเจอซูเปอร์มาร์เก็ตผลหมากรากไม้คนเมืองเขาไกด์กรบอกว่าไม่ได้ทุกคนประหยัดแต่บางสิ่งบางอย่างประหยัดได้ก็ประหยัดเอาเงินไว้ช้อปปิ้งแบรนด์เนมดีกว่านะครับ
เห็นดีด้วยเห็นดีด้วยเยี่ยม